ครับสวัสดีครับผมไข่แม่งามครับวันนี้มาร่วมงานฌาปนกิจศพ คุณพ่อหอมกงประโคนครับ มีพี่น้องมาร่วมวางดอกไม้จันทร์เยอะมากครับ นี่ครับ
โอ้ยหายรอดอยู่ยังไม่ได้ร้องเลย
ที่วัดบ้านหนองไม้งามครับเมรุวัดบ้านหนองไม้งามที่ ตำบลหนองไม้งามอำเภอประโคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับมีคนได้ของชำร่วยเจ้าภาพแจกครับ นี่ครับนี่มีคน <laughs> โอ้ ถือว่าเยอะมากครับพี่น้องลูกหลานครับ ตั้งศพบำเพ็ญกุศล อยู่ที่บ้านสองคืนครับวันนี้เป็น งานฌาปนกิจศพ ที่วัดบ้านหนองไม้งามโอ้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 ครับ
ไอ้เขาอุตส่าห์ยุดมาตั้งหลายปีแล้วไอ้นี่ให้มันดีนะให้มัน
สวัสดีครับ
นั่นหรือเปล่าเขาเปิดสนามปีนี้ <laughs> ระวัง
ครับ
มาเลยเขามาก่อน
เอาเอาเอาเดี๋ยวจับภาพให้อ่ะ เออ ครับผมไข่แม่งามวันนี้ก็ คงให้เห็นภาพเพียงแค่นี้ครับเพราะว่า นั่นช่วงโควิดครับ
เยอะเยอะเยอะมีเอฟ เดี๋ยวขี่เด้อเดี๋ยวขี่เด้อ
โอ้นี่ครับเจ้าของสวนอ้อยโอ้โห
รู้ว่าโยกลงเป็นนักมวยอยู่ สามารถได้นี่ เจ้าของ YouTube เนาะ